กันไปนะคะ ส่วนไอ้คนที่เป็นหน่วยข้าราชการตัวกษัตริย์เองเนี่ยก็ไปแทรกแซงอยู่ในทุกหน่วย ทุกหน่วยทุกทบวงกรม ว่าด้วยเรื่องการซื้อขายตำแหน่งกษัตริย์เนี่ยมีหัวครึ่งหนึ่งซึ่งวันนี้ มันก็เป็นประเด็นเขาเรียกว่าประเด็นฮอตเลยนะ ถึงกับ ตอนนี้เป้าเนี่ยไปพุ่งเป้าใส่คุณโรมรังสิมัน วันนี้เขามีอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลแต่ตอนนี้การอภิปรายเนี่ย มันเลยเถิดมาถึงขนาดว่าด้วยเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง ว่าคนที่อยู่ใน คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยและสารแหนแสเสือก ไปในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง มันก็คืออีนี่แหละก็คือไอ้ตัวช้างเนี่ย พูดว่าเป็นตัวช้างตัวช้างก็คือสถาบันกษัตริย์นั่นแหละนะวันนี้ก็มีการเปิดเรื่องนี้มาเปิดไอ้เรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง การคอร์รัปชันการทุจริตซื้อขายตำแหน่งนะเรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้ มันก็มีการเปิดประเด็นกันมาวันนี้ก็เลยเป็นโอ้โหกระแส โทษทีเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน
เลย
ตายแล้วเสียงโผล่ขึ้นมา ก็คือเขาบอกว่า มันสุดๆเลยแฉต่อเลยเขาว่าอย่างนี้วันนี้นะแฉต่อเลยนะ วงการตำรวจนี่กำลังขยี้กันเองวันนี้วงการตำรวจกำลังขยี้กันเองนะ การปะทะของตำรวจสายวังก็คือไอ้ต่อศักดิ์สุขวิมล ไอ้ต่อศักดิ์สุขวิมลนี่คือใครเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูอีกเดี๋ยวต้องเอารูปขึ้นก่อนนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราพูดถึงเรื่องไหนเราก็ต้องมีภาพขึ้นมาอีกแล้วถ้าเราไม่มีภาพเดี๋ยวพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่เนี่ยก็จะงงเป็นไก่ตาแตกแต่ฟังนามสกุลก็น่าจะรู้แล้วนะไอ้สุขวิมลเนี่ยที่มันไปแทรกแซงอยู่ในองค์กรตำรวจเนี่ย ไอ้ตระกูลภูริเดชแล้วก็อีตระกูลสองอีตระกูลสุขวิมลเนี่ยไอ้สองตระกูลเนี่ยมันแทรกซึมมาจากวังมันเป็นคนของวังเรื่องนี้ หลายๆช่องหลายๆสถานีเราพูดกันมานานแล้ว แล้วก็มีพูดกันบ่อยด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะแต่เพียงแต่ว่าทุกวันนี้มันมีการเปิดแผลไปเรื่อยๆแผลที่มันฝังรากลึกเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นภูมิพลแล้วนะคะ คือสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะคะเป็นสถาบันที่สอดแทรกอยู่ในทุกหน่วยทุกหน่วยทุกองค์กร ทุกขบวนกรมนี่แหละทุกเขาเรียกว่าไปแทรกอยู่เหมือนเป็นปิงเหมือนเป็นตัวไร คือแทรกอยู่แบบโดยที่ไม่เคยมีใครเคยพูดถึงแล้วก็ไม่มีใครเคยขุดเคยเจาะเรื่องนี้แต่ถามว่ามันเพิ่งมีเหรอมันมีมานานแล้วนะฮะมันแทรกซึมอยู่ในทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรศาล องค์กรข้าราชการนะองค์กรหาแดกหากินของพวกนักธุรกิจ นะฮะเขาว่าก็ทำตัวก็ประหนึ่งว่าตัวเองเนี่ย ประหนึ่งว่าตัวเองเป็นหัวหน้ามาเฟียใหญ่นั่นแหละก็คือกูต้องได้ในทุกส่วนกูต้องมีหุ้นส่วนในทุกเรื่องราวกูต้องมีอำนาจเนี่ยไปซึมอยู่ในทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันเรื่องของลอตเตอรี่เรื่องของการเก็บสวยหมอนวดเก็บสวยโรงน้ำชาเก็บสวยอะไรต่างๆที่มันเป็น black money ใต้ดินเนี่ยที่ไม่ยอมเอาขึ้นมาบนดินให้มันถูกกฎหมายอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยป้านี่พูดมาตลอดนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ไม่ยอมเอาของพวกนี้ขึ้นมาให้มันถูกตำนองคองธรรมถูกกฎหมายต่างๆเนี่ยเพราะว่าอีตัวสถาบันนั่นแหละตัวดีนะฮะไอตัวสถาบันนี่แหละชักใยอยู่เบื้องหลังเพราะว่าตัวเองเนี่ยรับผลประโยชน์ไปเต็มๆนะฮะเพราะว่าถ้าขึ้นมาบนดินอย่างตรงไปตรงมาอย่างสุจริตเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าไอ้คนเหี้ยพวกนี้ก็ไม่ได้แดกซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะฮะเติบโตและร่ำรวยมาได้เนี่ยไม่ได้ร่ำรวยจากการไปทำไร่ไถนาไม่ได้ร่ำรวยจากเงินเดือนที่ได้รับมากมาย เป็นตัวเลขปีละ 36,000 ล้านเพิ่มทุกปี เพิ่มปีละ 20-30% ด้วยซ้ำเผลอๆ 50% ด้วยซ้ำไอ้ตัวเลขที่ผ่านร่างงบประมาณให้เห็นจะจะคาตาเนี่ยตีไปเลยประมาณ 36,000 นะอันนี้คือตัวเลขที่เห็นกันผ่านลูกตาเราประชาชนคนไทยก็คือมาในรูปแบบของเขาเรียกว่างบประมาณประจำปีของสถาบันกษัตริย์แต่อันนั้นน่ะมันเป็นแค่ตัวเลขหลอกๆในความเป็นจริงอ่ะมันมีหลายหลายหลายสายที่ไหลมาเทมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมอำนาจเนี่ยมันมีล้นมือป้านี่จะเคยพูดมาตลอด อำนาจเนี่ยมันมีเกินเขาเรียกว่าล้นเกล้าล้นกระหม่อมล้นกระบาลเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านก็คือล้นน่ะก็คืออำนาจล้นน่ะอำนาจล้นน่ะแม้แต่ใบ ธนบัตรเงินที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ของประชาชนคนไทยเนี่ยก็ ยังมาจากอำนาจของสถาบันกษัตริย์เพราะสถาบันกษัตริย์ก็ต้องไปอยู่ ในกระบวนการนี้เหมือนกันต้องมีตัวเองเป็นสัญลักษณ์ คือตัวเองต้องมีลายเซ็นอยู่ในทุกหมู่เหล่าอ่ะว่าอย่างนั้นเถอะคือกูแทรกอยู่ได้ทุกทางอ่ะทีเนี้ยพอคนมันแทรกอยู่ได้ทุกทางมันก็แดกได้ทุกทางนะฮะนี่แหละจึงเป็นที่มาที่ทำไมอีสถาบันกษัตริย์น่ะมันกลัวเหลือเกินกลัวประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์กลัวประชาชนจะพูดกลัวประชาชนเนี่ยจะรู้เยอะเพราะว่าการพูดการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ถึงแม้เราจะพูดติดปากเลยนะว่าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่ได้ฆ่าใครตายนะ พูดคุยกันเนี่ยไม่มีใครเลือดตกยางออกนะ แต่กษัตริย์นี่แหละแผลมันจะเปิดเยอะนะคะแผลมันเปิดเยอะมันก็เน่าเยอะมันเน่าเยอะมันก็เสื่อมเยอะเดี๋ยวประชาชนรู้เยอะประชาชนก็จะลุกฮือกันเข้าไปหนักกว่าเก่านี่ไงมันถึงต้องวิ่งไล่จับเนี่ยทนายอานนท์คุณสมยศ มันจะจับหมดนี่แหละใครก็ช่างที่พูดเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์น่ะ แม้แต่ล่าสุดเนี่ยหลานของคุณธนาธรน้องอังนะน้องอังนะที่แก perfect English มากเลยที่ใครๆเขาก็รู้จักนะสื่อ BBC สื่อต่างประเทศนะ ก็ได้เอาน้องเขาเนี่ยไปสัมภาษณ์ไปออกทีวีออกรายการนะคะ แม้แต่ไปโพสต์ที่ว่าก็ไม่ได้ไปหมิ่นอะไรก็ยังจะโดน112เหมือนกันก็คือกษัตริย์ไทยเนี่ยตอนนี้มันคิดว่า มันโดนวิจารณ์หนักมากในประเทศไทยอันนี้ก็ต้องขอบคุณเขาเรียกว่า ทุกวันนี้ในประเทศไทยที่มีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์อย่างเปิดเผยเนี่ย ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะ แต่ไอ้คุณาปการนะตรงเนี้ยต้องอย่าลืมว่าใครเป็นคนเริ่มต้น จะบอกไว้ตรงนี้เลยนะต้องกล่าวขอบคุณเป็นล้านครั้ง ล้านครั้งก็ยังไม่พอนะก็ต้องกล่าวขอบคุณทนายอานนท์นำพาและพรรคพวกคณะราษฎรเยาวชนปลดแอก เขาพวกนี้นี่แหละที่เป็นคนจุดประเด็นเรื่องนี้บนท้องถนนจุดประเด็นเรื่องนี้ในประเทศไทยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอย่าว่าจะพูดถึงสถาบันกษัตริย์เลย มาพิมพ์ใน Facebook เนี่ยยังไม่กล้าเลยท่านผู้ชม มาแปลงเสียงแปลงอวตารเนี่ยจัดรายการเหมือนป้ายังไม่มีใครเข้ากล้าเลยนะแต่ตอนเนี้ย นะไอ้กฎหมาย112น่ะมันก็เอาไม่อยู่หรอกนะชั่วโมงเนี้ยเพราะว่า คือมันเป็นประโยชน์ของประชาชนมันเป็นผลประโยชน์ประชาชนที่เราต้องมานั่งดูไอ้มาเฟียแก๊งเนี้ย มันฝังรากลึกลงไปมันเป็นบ่อนทำลายชาติอย่างเห็นได้ชัดเจนยอมได้ตรงไหนล่ะใช่ไหม ยิ่งพูดยิ่งวิจารณ์ก็ยิ่งทำให้ประชาชนตาสว่างเพราะฉะนั้นน่ะจับทนายอานนท์จับแกนนำต่างๆเนี่ย ไม่ให้ประกันนะฮะไอ้บอสกระทิงแดงไอ้พวกไฮโซทั้งหลายแหล่เนี่ย มันฆ่าคนตายมันขับรถชนคนตาย อีแพรวาก็ชนคนตายตั้ง9 ศพอุ้ยนับไม่ถ้วนเลยไอ้พวกไฮโซไฮซอ ไอ้ลูกผู้ลากมากดีไอ้พวกนั้นมันได้ประกันตัวนะ ไอ้พวกนั้นฆ่าคนตายสดๆเนี่ยประกันตัวได้นะ ประกันตัวได้รอลงอาญาได้ไม่มีการต้องนั่งในคุกแม้แต่วันเดียวนะคะ แต่กลุ่มประชาชนที่ออกมาเรียกร้องออกมาเปิดประเด็นถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ย ก็ยัดคดี112ไปคนละ10-20 ดอก แต่ละคนเนี่ยน้องเพนกวินไม่ต่ำกว่า100คดี ทนายอานนท์ก็ไม่ต่ำกว่า100คดีเหมือนกันนะคะไอคนที่แจ้งเนี่ย ไม่ใช่ใครที่ไหน ไม่ใช่ว่าอริราชศัตรูที่ไหนหรอกมาแจ้งเนี่ยไอคนที่แจ้งก็คือไอคนที่เป็นข้าราชการหน่วยงาน ที่กินเงินเดือนภาษีประชาชนนะคะก็เป็นคนแจ้งเองนะอีภาคประชาชนหรือแม้แต่ตัวสถาบันกษัตริย์เนี่ย ที่ตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวกับไอ้112โดยตรงเนี่ย ไอ้สถาบันส้นตีนนี่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนแจ้งนะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้คือไอ้ขี้ข้าที่เป็นขี้ข้าของเจ้าอ่ะมันก็ตั้งตัวมาเป็นศัตรูกับประชาชนโดยตรงนี่แหละกลายเป็นว่าประชาชนเนี่ย ไม่ได้สู้เพื่อการเปลี่ยนระบอบไม่ได้สู้แค่ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แต่ประชาชนต้องสู้กับไอ้ริ้วล้อไอ้สมองง่อยๆไอ้ข้าราชการที่มันเห็นแก่ประโยชน์ตัวเองไอ้การที่ไอ้พวกข้าราชการทุกคนเนี่ยนะ มันยอมก้มหัวรับใช้ไอ้กษัตริย์ชั่วหรือว่าไอ้ควายชั่วพวกเนี้ยพ่อตัวมันเองก็ได้แดกได้กินแต่มันไม่สนใจอนาคตของประเทศชาติซึ่งมันต่างจากตำรวจหรือว่าข้าราชการในพม่ามากเลยคือป้าเนี่ยผ่านไปแวะดูนะฮะป้าจะอัปเดตการประท้วงในพม่าเนี่ยป้าบอกเลยดูทีไรกูน้ำตาจะไหลตลอดเลยเพราะว่าตำรวจเนี่ยเป็นคนนำขบวนประชาชนเองเลยนะ ตำรวจที่มาปราบม็อบทหารชั้นผู้น้อยนะฮะเปลี่ยนจากการไปรับใช้เผด็จการเนี่ยมาคุ้มกันประชาชนที่เดินขบวน ไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นตำรวจหมอพยาบาลอะไรก็ช่าง หน่วยงานสำคัญต่างๆนะฮะการเดินรถไฟของพม่า หลายกระบวนหลายกระบวนหลายกระทรวงเนี่ยลงถนนมาร่วมต่อสู้กับประชาชนนะชาวพม่าแต่ประเทศไทย คำสั่งของผู้บัญชาการก็คือไอ้ควายสถาบันกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยที่มันไปแทรกแซงอยู่ในทุกกระบวนทุกกระทรวงเนี่ย ไอ้พวกตำรวจไอ้ตำรวจพวกเนี้ยมันรับคำสั่งมามันทั้งที่คำสั่งพวกเนี้ยมันไม่มีความชอบธรรมโดยตรงนะไอ้เรื่องการแจ้งจับ112โดยตรงอ่ะแต่ก็มีแต่ไอ้พวกตำรวจชั้นผู้น้อยมันก็พร้อมที่จะทำแบบเหี้ยๆเนี่ยรู้ว่าไม่ดีแต่กูก็ทำอ่ะ รู้ว่าดีก็รู้ว่าไม่ดีแต่กูก็ทำเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยตั้งหัวข้อไว้คำสั่งและลายเซ็นจากกษัตริย์ก็คือเสียงจากสวรรค์ไอ้ข้าราชการชั้นผู้น้อยมันเชื่ออย่างนั้นจริงๆมันไม่สนไอ้ตาดำๆที่ออกมาต่อสู้ประชาธิปไตยอะไรหรอก พวกมันนี่วิ่งร่อนแจ้งเลยแจ้งตั้งไม่รู้กี่คดีนะคุณสมยศเอ่ยอะไรเอ่ยแจ้งดักหมดคือกูแจ้งมั่วทั้งที่ ทำไม่ได้ฆ่าใครตายนะ แล้วจะว่า112ก็ไม่จริงนะถ้าจะสู้กันตามกระบวนการปกติเพราะไอ้112เนี่ยมันคือคนที่ไปอาฆาตมาตร้ายกับสถาบันกษัตริย์ คนที่ต้องการจะประทุษร้ายอาฆาตมาตร้ายโอ้หัวข้อของไอ้112เนี่ยฟังดูแล้วน่ากลัว แต่เอาเข้าจริงๆมันแค่การพูดวิจารณ์พูดเขาเรียกว่าพูดถึงเรื่องราวปัญหาในประเทศการพูดปัญหาในประเทศเนี่ยถามหน่อยคนบนโลกใบนี้ มันหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงกษัตริย์ได้ยังไงในเมื่อกษัตริย์เนี่ยมันคือตัวนำของเรื่องกษัตริย์เนี่ยอยู่เบื้องหลังของการเมืองการปกครองในประเทศนี้ถ้ากษัตริย์ไทยเนี่ยไม่อยากให้คนเขาพูดถึงไม่อยากให้ใครเขาวิพากษ์วิจารณ์ต้องเอาตัวเองออกจากการเมือง ถ้าเกิดพูดเรียกร้องอะไรหรือว่าพูดเปลี่ยนกฎหมายอะไรถ้าเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงกษัตริย์แล้วจะไม่พูดถึงหมาตัวไหนล่ะเพราะไอ้คนที่เซ็นเนี่ยไม่ว่าจะยึดอำนาจสำเร็จได้เนี่ยกษัตริย์ต้องเซ็น หรือว่าผ่านงบประมาณผ่านโครงการนโยบายต่างๆกษัตริย์ก็เซ็น ใช่ไหมกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญเหี้ยๆปี60ที่ผ่านมาได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ผ่านเพราะว่าแค่เขียนกันเล่นๆนะผ่านก็เพราะอีกษัตริย์เซ็นเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเวลาเราจะเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยกตัวอย่าง สมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยอยากจะให้มันแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันไม่โอเค รัฐธรรมนูญเหล่านี้มันไม่โอเคมันไม่สมควรที่จะให้มีถ้าเราพูดโดยไม่พูดถึงกษัตริย์แล้วมันจะแก้ยังไงเพราะไอ้คนที่มันเซ็นเนี่ยก็คือกษัตริย์เพราะฉะนั้นประเทศนี้มันตอแหลมันเป็นประเทศแห่งการตอแหล ประเทศนี้ประเทศตอแหลนะฮะพูดความจริงไม่ได้มาไล่ล่าไล่จับอย่างล่าสุดเรื่องของไอ้กระบวนการซื้อขายตำแหน่งกระบวนการตำรวจนะฮะตำรวจเองก็นั่งตูดไม่ติดนะฮะเขาบอกว่ามันสุดวงการตำรวจกำลังขยี้กันเอง ตอนนี้วงการตำรวจขยี้กันเอง การปะทะของตำรวจสายวังเนี่ยก็คือไอ้ต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย ผู้เป็นน้องชายคน